มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งปิดตลาดหลังพบผู้ติดโควิด สิบเก้า ค่ะ ในตลาดออมสินนะคะ ตลาดส่งผักผลไม้แห่งใหญ่ของลำปาง วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ นะคะ สืบเนื่องจากวันที่ เก้า ตุลาคม หกสี่ รับรายงานจากห้องปฏิบัติการโรงพยาบาล เขลาง พบผู้ติดเชื้อยืนยันเป็นชายไทย สี่สิบหก ปี ประกอบอาชีพขายผักในตลาดออมสินนะคะ ต่อมาวันที่ สิบ ตุลาคม หกสี่ ซึ่งผู้สัมผัสร่วมบ้านจำนวน สาม รายได้เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลเขลางนะคะ ผลการห้องปฏิบัติการรายงานพบว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งรายนะคะ โดยเป็นหญิงไทยอายุ ห้าสิบ ปี สำหรับผู้สัมผัสร่วมบ้านอีกสองราย ผลการตรวจไม่พบค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ นะคะ ทีมสอบสวนควบคุมโรคอำเภอเมืองลำปาง ร่วมกันกับเทศบาลนครลำปาง สำนักงานสาธารณสุขลำปางนะคะ ลงตรวจเชิงรุกให้กับพ่อค้าแม่ค้า ในบริเวณตลาดออมสินและก็ตลาดศาลหลักเมืองค่ะ ผลบวกนะคะ หนึ่งรายเป็นหญิงไทยอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ภูมิลำเนานะคะ อำเภอเมืองลำปาง โดยสารรถประจำทางมาขายผักที่ตลาดศาลหลักเมือง จึงดำเนินการเก็บตัวอย่างเพื่อส่งตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำอยู่ระหว่างรอผลตรวจนะคะ และทางทีม เจ ไอ ที สสจ.ลำปางได้ประสานทางโรงพยาบาลเมืองปาน ในการจัดรถมารับผู้ป่วยเพื่อกลับไปรอผลที่โรงพยาบาลเมืองปานค่ะ ต่อมานะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ รับแจ้งจากห้อง อี อาร์ โรงพยาบาลลำปางนะคะ พบผู้ติดโควิด สิบเก้า เป็นชายไทยอายุ หกสิบ ปีมาด้วยอาการไอ สอง วัน เข้ารับการตรวจที่คลินิกเอกชน ผลจึงเข้ารับการตรวจ พี ซี อาร์ ที่ห้อง อี อาร์ ผู้ติดนะคะได้ให้ประวัติเป็นคนขายลอตเตอรี่ ส่วนใหญ่ขายที่ตลาดออมสิน มีผู้สัมผัสร่วมบ้านสองราย ได้ให้คำแนะนำกักตัวแล้วก็เดินทางเข้ามารับการตรวจในวันพรุ่งนี้ค่ะ ทำให้ขณะนี้นะคะ พบผู้ป่วยยืนยันจำนวนสองรายอยู่ระหว่างรอผล อาร์ ที พี ซี อาร์ จำนวนอีกสองราย และอยู่ระหว่างการสอบสวนไทม์ไลน์ ค้นหาความเชื่อมโยง ซึ่งอาจเป็นที่มาของการติดโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำหรับมาตรการควบคุมนะคะ แนะนำทางเทศบาล ในการปิดตลาดเพื่อทำความสะอาดจำนวน สาม วัน และตรวจ เอ ที เค ต่ำ ในวันที่เปิดตลาดอีกครั้ง ประสานนัดหมายตรวจ เอ ที เค กับทางผู้ส่งผัก ที่มาส่งสินค้าให้กับผู้ค้ารายย่อยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัด เบื้องต้นได้มีการปิดตลาด สาม วันตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตุลาคม หกสี่ นี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกัน สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ